สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง JR Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับสูตรเลขวิ่ง หรือว่าเลขเด่นนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 สูตรนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็เอามาฝากกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้พิจารณาดูนะครับ ในงวดนี้ว่า มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตเราก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ภาพรวมของทั้ง 3 สูตรนะครับ จากงวดที่ออก 652 นะครับ สูตรที่ 1 นะครับ ก็จะเป็น วิ่งบน 2 ตัวนะครับ สูตรที่ 2 ก็จะเป็นวิ่งบน 2 ตัวนะครับ สูตรที่ 3 จะเป็น วิ่งบนตัวเดียวนะครับ จากงวดที่ออก 652 นะครับ ทั้ง 3 สูตรนะครับก็เข้ามานะครับ สูตรที่ 1 เข้ามาที่เลข 5 นะครับ สูตรที่ 2 เข้ามาที่เลข 2 นะครับ สูตรที่ 3 เข้ามาที่เลข 5 ตัวเดียวนะครับ สูตรที่ 3 บางงวดนะครับ บางงวดเราก็ จับคู่ได้นะครับ จับคู่ได้ก็คือมาครบ 3 หลักนะครับ มาครบ 3 หลัก 2 หลัก แต่บางงวด ไม่ครบนะครับ มาไม่ครบ 3 หลัก ถ้าจับคู่ก็ จับผิดนะครับ แต่ว่า มาครบ 3 สูตร แต่ว่ามาไม่ครบ 3 หลักนะครับ บางทีก็มาหลักร้อยหลักสิบนะครับ แต่ภาพรวมก็เข้ามาทั้ง 3 สูตร แต่ถ้าเราจะจับคู่เลยก็บางงวดก็อาจจะผิดนะครับ จับคู่ผิด แต่ถ้าเราเอามาเป็นตัวเด่นนะครับ มา วิเคราะห์เป็นตัวเด่นทั้ง 3 สูตร ดูตัวชนตัวอะไรก็อาจจะพอได้นะครับ หรือก็ไม่แน่นะครับ งวดนี้ก็อาจจะมาครบก็ได้นะครับ อาจจะมาครบ อย่างน้อยสัก 2 ตัวนะครับ คิดว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ งวดที่ 2 นะครับ สูตรที่ 1 เข้ามาที่เลข 3 นะครับ กับผลรางวัลที่ออก 873 นะครับ อย่าง2งวดนี้ก็เข้ามาครบนะครับ3ตัวบนนะครับ แบบนี้เราก็จับเป็นคู่โต๊ดคู่2ตัวได้นะครับเพราะว่ามาครบ3หลักนะครับ งวดต่อมานะครับ ออก907นะครับงวดนี้ไม่ครบหลักนะครับ สูตรที่1เข้ามาที่เลข7นะครับสูตรที่2ก็เลข7สูตรที่3นะครับเลข9นะครับ มาหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับในสูตรไม่มีเลข0นะครับ งวดนี้นะครับออก906นะครับสูตรที่1เข้ามาที่เลข0สูตรที่2นะครับเข้ามา2ตัวนะครับ9กับ0สูตรที่3นะครับ9ตัวเดียวนะครับ งวดนี้ถ้าจับคู่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า มาที่หลักร้อยและก็หลัก10นะครับในสูตรไม่มีเลข6นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1นะครับได้9กับ0นะครับกับผลรางวัลที่ออก019ก็เข้ามา2ตัวนะครับสูตรที่2ก็เข้ามา2ตัว สูตรที่3 1ตัวเดียวนะครับ งวดนี้จับคู่ได้นะครับ3ตัวนะครับ3หลักครบนะครับ0 1 9 9 0 1อะไรก็1991นะครับอย่างนี้จับได้นะครับ เรามาดูของงวดที่ผ่านมานะครับ กับผลรางวัลที่ออก903นะครับ สูตรที่1นะครับเข้ามา2ตัวนะครับ9กับ0สูตรที่2ก็ได้9กับ0นะครับสูตรที่3ก็ได้9นะครับ วันนี้จับคู่ไม่ได้นะครับเข้ามาที่หลักร้อยและก็หลัก10นะครับหลักหน่วยไม่มีเลข3นะครับในสูตร ก็ ลองดูนะครับลองพิจารณาดูงวดนี้ ว่า จะเป็นแบบไหนนะครับจะมาตามสูตรหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่1สูตรที่1จะเข้ามาก่อน1งวดนะครับที่เอามาเทียบไปให้ดูเมื่อกี้จากงวดที่ออก652นะครับสูตรนี้เข้ามาก่อน1งวด งวดแรกนะครับ4บวก6เป็น10 10บวก6เป็น16ได้เลข6เพิ่ม1แต้มนะครับ6กับ7นะครับ เข้ามาที่เลข7บวกกันแล้วได้14นะครับ4 5นะครับออก6 5 2เข้ามาที่เลข5เป็นสูตรเลขเด่นไม่ปักหลักนะครับ บวกกันแล้วได้3กับ4นะครับออก8 7 3งวดนี้บวกกันแล้วได้17นะครับออก907นะครับตัวที่เข้ามา เลข7 บวกกันแล้วได้20นะครับ0กับ1นะครับออก906นะครับเข้ามาที่เลข0บวกแล้วได้19นะครับ9กับ0นะครับเข้ามา2ตัวนะครับออก019ของงวดที่ผ่านมานะครับบวกกันได้9นะครับ9เพิ่ม1เป็น10นะครับ0กับ9นะครับ ก็เข้ามา2ตัวนะครับ ของงวดนี้นะครับ สูตรที่1 9บวก7เป็น16 16บวก3เป็น19นะครับได้เลข9นะครับเพิ่ม1นะครับได้เลข10นะครับ9กับ0 1มิยอ66นะครับ จะมาไหมนะครับจะมีมาหรือไม่ตัวไหนจะมานะครับจะมาในตำแหน่งไหนนะครับ เป็นสูตรเลขเด็ดไม่ปักหลักนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักร้อยบนนะครับตัวแรกแล้วก็หลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2จากงวดที่ออก652นะครับ งวดแรก8บวก0บวก2เป็น10 10บวก2เป็น12นะครับได้เลข2เพิ่ม1เหมือนกันนะครับ2กับ3กับผลรางวัลที่ออก652เข้ามาที่เลข2นะครับ บวกกันแล้วได้16นะครับ6กับ7นะครับออก8 7 3บวกกันแล้วได้17นะครับ7กับ8นะครับ ออก907 9 3 27 27บวก2เป็น29นะครับได้9กับ0นะครับออก906เข้ามา2ตัวนะครับแต่ว่าหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ บวกกันแล้วได้19นะครับ9กับ0นะครับออก019นะครับก็เข้ามา2ตัว ของงวดที่ผ่านมา6บวก5เป็น11นะครับ11บวก6เป็น17 17บวก2เป็น19นะครับได้9กับ0นะครับ เข้ามา2ตัวนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่2นะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้9บวก9เป็น18นะครับ18บวก9อีกเป็น27 27บวก2เป็น29นะครับได้เลข9เพิ่ม1นะครับได้10นะครับได้เลข0 1มิยอ 6 6นะครับจะมาไหมนะครับ9กับ0นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น2ตัวล่างนะครับบวกกันแล้วก็หลัก10ของเลขท้ายครั้งที่1แล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ เรามาดูสูตรที่3นะครับที่ เป็นสูตรวิ่งตัวเดียวนะครับ งวดแรก9บวก9เป็น18 18บวก4เป็น22 22บวก3เป็น25นะครับ ได้เลข5 5ตัวเดียวเพียวๆเข้ามาที่หลัก10นะครับ งวดต่อมานะครับ1บวก1เป็น2 2บวก7เป็น9 9บวก9เป็น18นะครับได้เลข8 8ตัวเดียวนะครับเข้ามาที่หลักร้อย2บวก2เป็น4 4บวก0บวก5นะครับเป็น9 9ตัวเดียวนะครับเข้ามาที่หลักร้อย8บวก8เป็น16 16บวก1เป็น17 17บวก2เป็น19นะครับได้เลข9 9ตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามาที่หลักร้อย8บวก6โทษที8บวก8เป็น16นะครับ16บวก0 16บวก5เป็น21ได้เลข1นะครับ1ตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามาที่หลัก10นะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับ ข้าม0นะครับ4บวก4เป็น8บวก0บวก1เป็น9นะครับ9ตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามาที่หลักร้อยนะครับ อันนี้เป็นของงวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้ง3สูตรนะครับท่านผู้ชมก็ งวดนี้งวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับของงวดนี้นะครับ3บวก3เป็น6 6บวก9เป็น15 15บวก7เป็น22นะครับได้เลข2 2ตัวเดียวเพียวๆจะมีมาไหม1มิโย6 6นะครับ จะมาในตำแหน่งไหนนะครับเป็นสูตรเลขเด่นบนนะครับ2ตัวเดียวจะมีมาหรือไม่นะครับในงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับ ที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักหมื่น2ครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ ถ้าเราลองมารวบรวมดูนะครับ ของงวดนี้ สูตรที่1นะครับ9กับ0 สูตรที่2ก็9กับ0นะครับ สูตรที่3นะครับ2ตัวเดียวนะครับ1ย่อ66จะมาไหมนะครับ ในงวดนี้ก็ลองไปจับคู่ดูนะครับอาจจะเป็น90หรือ92หรือว่า20นะครับ จะมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชม จะลองจับคู่ให้ดูนะครับ หรือว่าสูตรนี้จะมากับสูตรนี้9009นะครับมันก็มีไม่กี่ตัวนะครับ90จะมาไหมนะครับแล้วก็92จะมาไหมนะครับหรือว่า0220นะครับจะมาไหมนะครับ ก็จะมีอยู่3คู่นะครับนี่ก็ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชม ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรเลขเด่นนะครับ ของงวดนี้ ก็เอามาฝากกันนะครับให้พิจารณาดูนะครับชอบถูกใจตรงใจ จะนำไปใช้ก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจการตัดสินใจของแต่ละท่านนะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวจะรวบรวมสรุปให้นะครับในคลิปต่อไปนะครับก็รอติดตามชมนะครับในชุดสรุปอีกทีหนึ่งขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ